แพ็คพัสดุดีมากครับ ดูดิห่อมาอย่างดีใส่กระดาษอย่างดีเลย
เลี่ยงการสบตาไว้
ทราบแล้ว
ในเครื่องนั่นน่ะมีวี่แววความรุนแรง
แล้วกิน
สั่งเมื่อวานวันนี้ได้แล้วโอ้โห
ผมรู้แล้ว
ร้านบริการดีมากแพ็คพัสดุก็ดีครับ
นักชาชาลีเราพร้อมเดินทางแล้วขอจะทางขนถ่ายนักโทษออกมา
บอกแล้วเที่ยวบินวันนี้พิเศษ นาวิลเลียมเบสบอร์ดฉายาบิลลี่ศรีธัญญา
สังหารหมู่
แนวนั้นจับได้ว่าเมียกบชู้คาเตียงไม่ทำเมียขับรถข้ามสี่เมืองไปหาพ่อตาแม่ยายฆ่าตายเกลี้ยงรวมพี่น้องชายหญิงไม่เหลือกระทั่งหมา
ค้นตัวเขา พี่หมึกหล่อบนจอนั่นใคร
เนธันโจนส์เจ้าของฉายาหมาตาเพชรอดีตนายพลทัพกอริลลา
มัน picture อย่างเดียว อยู่ในเครื่องโอ้โห ตรงเป๊ะ แต่เดี๋ยวนี้ ลอง
ทีวีนิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่พลาดอัปเดตดีๆแบบนี้ในทุกๆวันเลยนะครับ แล้วก็ฝากแชร์คลิปนี้